โรงเรียนบ้านโนนกาหลง กลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาที่ 4 อ่างศิลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 3 ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลโนนกาหลง อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2496 เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนนักเรียนปีการศึกษา 2565 มีจำนวนทั้งสิ้น 225 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 18 ท่าน โดยมีนายประภาสลาสุตตา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านโนนกาหลง ขอนำเสนอผลการดำเนินงานตามมาตรฐานโรงเรียนคุณธรรม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับ 3 ดาว ทั้ง 4 ด้าน ดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านโรงเรียน โรงเรียนบ้านโนนกาหลง มีการจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อม และแหล่งเรียนรู้ ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรมของผู้เรียน โรงเรียนได้มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณธรรม แผนปฏิบัติการ เพื่อให้เกิดการพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง และมีการกำหนดคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน โดยการระดมความคิดของผู้เรียน ผ่านกิจกรรมโครงงาน ปัญหาที่อยากแก้ ความดีที่อยากทำ จนเกิดเป็นคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน รับผิดชอบดี มีความซื่อสัตย์ ประหยัดและอดออม ตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาขั้นพื้นฐาน ทำให้นักเรียนมีพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกที่เหมาะสม ผ่านกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลายของโรงเรียน มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์กิจกรรม ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น Facebook เพจโรงเรียน ทำให้เกิดการสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วมจากองค์กรภายนอก บ้าน วัด โรงเรียน ได้รับการยอมรับจากชุมชนและองค์กรอื่น ทำให้ได้รับการยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรม ระดับ 2 ดาว ได้รับการยอมรับและยกย่องเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานภายในและภายนอก ด้านผู้บริหาร นายประภาสลาสุตตา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนกาหลง เป็นผู้มีความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรม สามารถเป็นผู้นำขับเคลื่อนกิจกรรมโรงเรียนคุณธรรมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการบริหารงานที่เป็นระบบ โดยใช้กระบวนการ PPCA ด้วยความโปร่งใส เป็นธรรม ตรวจสอบได้ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และได้รับการยอมรับจากองค์กรภายในและภายนอก ได้รับเกียรติให้เป็นวิทยากรอบรมประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาในระดับเขตพื้นที่ เป็นผู้ทรงคุณวุฒิติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ด้านครู ครูมีความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรม จริยธรรม มีการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม แก่นักเรียนผ่านการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับอัตลักษณ์ของโรงเรียน มีการประเมินคุณธรรมนักเรียนด้วยความโปร่งใส ส่งผลให้นักเรียนมีพฤติกรรมบ่งชี้ด้านบวก ตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม มีการสร้างเครือข่ายเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทั้งภายในและภายนอกองค์กร ครูประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในด้านคุณธรรม ได้รับรางวัลการยกย่องเชิดชูเกียรติจากหน่วยงาน องค์กร ทั้งภายในและภายนอก เช่น รางวัลครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน รางวัลผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาดีเด่น รางวัลห้องเรียนน่าดู คุณครูสอนเก่ง นักเรียนอ่านออกเขียนได้ ด้านนักเรียน นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรม จริยธรรม ตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาขั้นพื้นฐาน มีพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก ผ่านกระบวนการจัดกิจกรรมโครงงานคุณธรรม ส่งผลให้นักเรียนปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ทางด้าน คุณธรรม จริยธรรม ผ่านกิจกรรมต่างๆ ที่โรงเรียนจัดขึ้น มีการสร้างเครือข่ายและมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมระหว่างโรงเรียนและชุมชน ทำให้เกิดพฤติกรรมที่พึงประสงค์ในโรงเรียน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านโนนกาหลง มีความมุ่งมั่น มุ่งหวัง ที่จะนำพาโรงเรียนไปสู่ความเจริญก้าวหน้า เพื่อให้เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์ พร้อมเป็นแหล่งพัฒนาคุณธรรม นำความรู้ เสริมสร้างนักเรียน บุคลากร และชุมชน ให้เป็นบุคคลที่ดี นำไปสู่สังคมที่ดี ที่ประเทศชาติต้องการ สวัสดีค่ะ